สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นไผ่บงหวาน อันนี้เป็นเบอร์3นะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ตัวนี้หน่อที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ค่อนข้างที่จะชิดกันนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านล่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันเกิดขึ้นมาแบบชิดกันมากเลย นี่ครับ ดูครับ นี่ ติดกันเลยนะครับ นี่ชิดกันเลยแล้วก็โตคู่กันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้สูงในประมาณ 2 เมตรนะครับ ต้นแรก อีกต้นหนึ่งน่าจะสูงประมาณเมตร80 เซนนะครับ70 เซนนะครับ ตอนแรกเนี่ยต้นแรกเนี่ยมันโตมาค่อนข้างสูงนะครับ หน่อที่2เนี่ยโตมายังไม่ค่อยสูงมาก แต่ตอนนี้ไล่เลี่ยกันแล้วนะครับ โตเร็วมากช่วงนี้หน้าฝนนะครับ นี่ โตประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า หน่อมันชิดอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่ดูก็คือ1เนี่ย การตัดหน่อเนี่ยค่อนข้างน่าจะลำบากแน่เลยนะครับ นี่ การตัดหน่อถ้าเกิดหน่อมันออกมาชิดกันเนี่ยทำให้ตัดยากนะครับ แล้วก็การสางกอนะครับ การสางกอก็น่าจะยากนะครับ ถ้ามันชิดกันนะครับ พวกใบ พวกกิ่งก้านนี่มันจะแตกมาเยอะเลยนะครับ แล้วมันก็จะชิดกัน อันนี้ก็เอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เป็น ตัวอย่างนะครับของการปลูกที่ว่าถ้าเราไว้ชิดแล้วเนี่ยมันจะมีผลอย่างไรนะครับ สำหรับการปลูกแล้วก็มันชิดอย่างนี้นะครับ นี่มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ด้านนี้ อันนี้ก็ถือว่าไม่ชิดนะครับ ห่างกันอยู่ แต่ว่ามันเกิดค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ อันนี้แตกออกมา3กิ่งเลยนะครับ3หน่อ นี่เห็นไหมครับ สูงประมาณเมตร50 เซนนะครับ แตกออกมาแล้ว อันนี้ก็ชิดเหมือนกันนะครับ นี่ดู ใกล้กันประมาณนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเลี้ยงดูไปก่อนนะครับ ว่าประมาณ ขนาดนี้แล้วเนี่ยมันชิดแล้วจะมีปัญหาอะไรบ้าง อันนี้ก็เพิ่งปลูก เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าอย่างไรก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ